สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้ลูกๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ เป็นการพับสีนะคะ อุปกรณ์ก็มีสี โปสเตอร์นะคะ วันนี้คุณครูใช้สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะคะ วันนี้คุณครูจะใช้สามสี แล้วก็มีพู่กันนะคะ มีพู่กันนะคะไว้สำหรับจุ่มสีนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกลูกๆก็จะต้องพับกระดาษแบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ ทำเหมือนที่เราเคยทำมานะคะอ่าพับแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เปิดกระดาษออกค่ะ เอาพู่กันนะคะ จุ่มสีลงไป แล้วก็เอาสีมาแต้มลงบนกระดาษเลยค่ะ สีเขียวนะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็ ไปสีเหลืองนะคะ เราก็จะได้สีสามสีแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็พับกระดาษให้ตรงรอยพับที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฝ่ามือนะคะ รีดลงไปที่สันของกระดาษที่เราพับนะคะ ตรงรอยที่เราพับนะคะรีดจนสีกระจายออกไปนะคะ แล้วก็เปิดออกค่ะ เราก็จะได้ใบงานการพับสีเป็นแบบนี้นะคะ ลูกๆนะคะทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมตากชิ้นงานของตนเองให้แห้งนะคะ แล้วก็ประเมินชิ้นงานและให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานด้วย อย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ